5, 4, 3, 2, 1.
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองรี นางสิริวรรณเฟื่องอิ่ม เกิดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2503 ภูมิลำเนา อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร สมรสกับร้อยตำรวจเอกสุเทพเฟื่องอิ่ม มีบุตรธิดาหนึ่งคนคือ นางสุธาสินีมิตรดี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนเทศบาลศรีบุญญานุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนกระทุ่มแบน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นต้น วิทยาลัยครูนครปฐม ระดับอนุปริญญา วิชาเอกนาฏศิลป์ วิทยาลัยครูนครปฐม ระดับปริญญาตรี เอกคหกรรมศาสตร์ จากวิทยาลัยครูกาญจนบุรี ประวัติรับราชการ บรรจุครั้งแรก 11 พฤษภาคม 2524 ณ โรงเรียนบ้านหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน อายุราชการรวม 39 ปี 4 เดือน ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านหนองรี นางชุติมาสิริรังสี เกิดเมื่อวันที่ 17 มกราคม 2503 ภูมิลำเนา 165 หมู่ 5 ตำบลดอนเจดี อำเภอดอนเจดี จังหวัดสุพรรณบุรี สมรสกับนายอาทรสิริรังสี มีบุตรธิดา2คนคือ 1. นางสาวกัญญาพัฒน์สิริรังสี 2. นายสิทธิรักษ์สิริรังสี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนดอนเจดีย์ จบระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากวิทยาลัยครูกาญจนบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากราชภัฏครูกาญจนบุรี ประวัติรับราชการ 11 พฤษภาคม 2524 บรรจุข้าราชการครู โรงเรียนบ้านหนองไม้เอื้อย อำเภอหนองปลือ จังหวัดกาญจนบุรี 25 พฤศจิกายน 2540 ย้ายมาโรงเรียนบ้านหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ 39 ปี 5 เดือน คติในการทำงาน ทำหน้าที่ให้เต็มความรู้ เต็มความสามารถ และเต็มใจ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองรี นางปราณี อินอนันต์ เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2503 ภูมิลำเนา 18 หมู่ 6 ตำบลโคกกระเทียม อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สมรสกับร้อยตรีสุนทร อินอนันต์ มีบุตรธิดา2คนคือ 1. จ่าสิบเอกเศรษฐพงศ์อินอนันต์ 2. นายทรงศักดิ์อินอนันต์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านคอกกระบือ จอมประชาสรรค์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนวินิตศึกษา จบการศึกษาระดับปวส จากโรงเรียนเทคนิคพาณิชยการลพบุรี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสถาบันราชภัฏกาญจนบุรี เอกการประถมศึกษา ประวัติรับราชการ ปี 2528 บรรจุข้าราชการครู โรงเรียนบ้านซับสมพงษ์ ตำบลซับไม้แดง อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2531 ย้ายมาโรงเรียนบ้านหนองรี อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน อายุราชการ 35 ปี คติในการทำงาน ทำทุกวันให้ดีที่สุด
บ่มีกำว่าเหนื่อยว่าท้อออกจากปาก ถึงต้องลำบากยากเย็นสักเท่าใด จะผ่านภูเขา ทะเลขวากน้ำหรือดอกไม้ เขาบอกเคยทิ้งกั น ทุกคืนที่นอน อยู่ในอ้อมแขนเธอ บางที่ยังเผลอ นึกว่าฝันไป มองตาฉัน อีกครั้ง เธอมองเห็นความรักในนั้น ใช่ไหม มันจะมีให้เธอจนกว่าจะหมดลมหายใจ ตอบแทนความห่วงใยที่มีให้กันเรื่อยมา จับมือฉัน อีกครั้ง อีกครั้ง กุมชีวิตของฉันเอาไว้จนกว่า วันที่โลกใบนี้จะแตกสลายไปกับตา
รักไม่ใช่ ดาวเมื่อแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รักไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหา รักกันทำไม
เต้นเต้นเป็นไหม จากใจน้อง
ไม่ต้องร้องไห้
แค่ตัวจากไกล
แต่ใจใกล้กัน
วันนี้เกษียณ
หมุนเปลี่ยนเวียนผัน
แค่เราห่างกัน แต่มั่นในใจ
ความรักหนองรี
ที่มีแต่ให้
ให้พี่ทั้งใจ
ไม่ได้ลืมเลือน
ผอ.ใจดี
เป็นมิตรดังเพื่อน มิตรภาพย้ำเตือน
ไม่เลือนร้างรา
อยากบอกป้าชุ สายดุมันฮา
ลูกหลานบอกว่า อย่าลืมมาหากัน
ป้าจุ๋มคนสวย
แถมรวยสุขสันต์
ถ้าไม่มาหากัน
บุกยันบ้านเลย
ฝากถึงป้านี
หนีไกลกว่าเพื่อน
อยากบอกย้ำเตือน
ลพบุรีไม่ไกล
สุดท้ายจริงๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอวยพรให้ พี่ๆโชคดี น้องๆทุกคน
รักจริงนะพี่ ขอให้โชคดี มีความสุขเอย